สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเบียร์นะคะ วันนี้ครูเบียร์จะพาเด็กๆไปรู้จักการจัดเก็บรองเท้าให้ถูกระเบียบ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ
มะลิจอมแก่นตอน รองเท้าล่องหน กลับมาแล้วค่ะ
มะลิเก็บรองเท้าด้วยค่ะ มะลิเก็บรองเท้าด้วยลูก
เดี๋ยวค่ะ กลับมาแล้วค่ะ
มะลิเก็บรองเท้า แม่บอกหลายครั้งแล้วนะ
คุณแม่เก็บให้ด้วยนะคะ
ไม่ได้แม่ไม่เก็บมะลิต้องมาเก็บเอง มะลิ ลืมอะไรหรือเปล่าคะ
ลืมอะไรเหรอคะ
ลืมเก็บรองเท้าค่ะ
ฮ่าลืมจริงๆด้วย
แม่อยากเห็นมะลิเก็บรองเท้าเข้าที่ให้เรียบร้อยนะลูก
ได้เลยค่ะมะลิจำได้
มะลิไม่เก็บรองเท้าอีกแล้ว
รองเท้า รองเท้า รองเท้าอยู่ไหนอะ คุณแม่เห็นรองเท้ามาลิไหมคะ
ที่ชั้นรองเท้าไม่มีเหรอลูก
ไม่มีค่ะ
รองเท้าล่องหนหายไป
หืม หมาน้อยเห็นรองเท้ามาลิไหม <gasps> หมาน้อย หยุดนะหยุดบอกให้หยุด หมาน้อยกับรองเท้ามะลิหมาน้อยกับรองเท้ามะลิ
เป็นอะไรลูก
ก็หมาน้อยเอารองเท้ามะลิไปกัดขาดเลยอะ
โอ้โหโอ้โอ้โอ้อย่าโกรธหมาน้อยเลย ก็หนูไม่เก็บรองเท้า เจ้าหมาน้อยไม่รู้เรื่องอะไรก็คาบมากัดเล่น คราวหน้าเก็บรองเท้าดีๆ หมาน้อยก็คาบมากัดไม่ได้แล้วนะลูก
แล้ววันนี้มะลิจะใส่รองเท้าอะไรไปเที่ยวล่ะคะคุณแม่
มะลิ วันนี้ไปเล่นบ้านบอลไหมลูก
เล่นค่ะ เย้ รองเท้าล่องหนไปแล้ว เกือบจะกลายเป็นรองเท้าล่องหนแล้วสิเรา
เก็บของให้เป็นที่เป็นทาง ของไม่หายหาง่าย หยิบใช้สะดวก ทำทุกวันให้เป็นนิสัย เริ่มจะเก็บรองเท้าของตัวเอง
เด็กๆเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ หากไม่จัดเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบ รองเท้าจะสูญหาย ไม่มีความเป็นระเบียบ และใช้เวลานานในการค้นหา การจัดวางและการเรียงรองเท้า รองเท้าเป็นเครื่องแต่งกายที่ช่วยป้องกันอันตรายให้แก่เท้า เช่น ป้องกันการถูกเศษแก้วบาด ถูกของแหลมคมตำ ป้องกันไม่ให้เชื้อโรค หรือพยาธิที่อยู่บนพื้นดินเข้าสู่ร่างกาย และช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้แก่ผู้สวมใส่ด้วย รองเท้าแบ่งออกเป็น 1. รองเท้าฟองน้ำ หรือรองเท้าแตะ 2. รองเท้านักเรียน 3. รองเท้าใส่ไปเที่ยว 4. รองเท้ากีฬา การจัดเก็บรองเท้า 1. เช็ดตัวรองเท้าให้สะอาด เคาะดินที่พื้นรองเท้าออก จากนั้นวางรองเท้าไว้เป็นคู่เดียวกัน 2. นำรองเท้าใส่กล่อง ถ้ามีกล่องรองเท้า 3. ถ้ามีชั้นวางรองเท้า ให้นำรองเท้าไปวางบนชั้น โดยแยกตามประเภทของรองเท้า เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้รู้จักการจัดวางและจัดเก็บรองเท้าไปแล้ว และอย่าลืมที่จะนำวิธีนี้ไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย